ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ
วันนี้เราพามาดูผลงานของ บริษัท Service Terrace Construction นะครับ เป็นอีกผลงานหนึ่งที่สร้างบ้านด้วยระบบ ซี เอส เค Tech หรือว่า อี พี ดี Foam นะครับ บ้านหลังนี้ควบคุมการก่อสร้างโดยสันแช่มชื่นนะครับ แล้วก็การก่อสร้างนั้นตอนนี้ก็มาอยู่ช่วงของใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปรับพื้นที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ข้างในนั้นนะครับ ตอนนี้ขั้นตอน อยู่ในขั้นตอนของการ skim coat นะครับ บ้านหลังนี้โครงสร้างฐานรากนั้นเป็นเสาเข็มไมโครพายจากทิตินันไมโครพายแล้วก็โครงสร้างคอสลอคือคานคอนกรีตเสาคอนกรีตนะครับ ผนังก็จะเป็น อี พี ดี โฟม ฉาบปูนนะครับ การใช้ อี พี ดี โฟม นั้นก็จะมีการใช้น้ำยาทาประสานโฟมตราช่างรู้คู่บ้าน ทาแล้วก็ ฉาบปูนแล้วก็ติด ตาข่ายไฟเบอร์นะครับ ทีนี้เพื่อความสวยงามของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านสองชั้น เราก็จะมีการ skim coat นะครับ เป็นการตกแต่งผนังให้เรียบเนียนมากขึ้นนะครับ ก็คือการ skim coat หรือว่าปูนฉาบบางนั่นเองนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือการใช้ปูนฉาบบาง skim coat ปูนฉาบบางที่เราใช้นั้นก็จะเป็นปูนฉาบบาง สีขาวนะครับ นี่ครับถุงสีขาวนี้ ส่วนการปูกระเบื้องนั้นก็จะใช้กาวซีเมนต์ทีเวในการปูกระเบื้องสีที่ใช้ก็จะเป็นสีทีเวทั้งหลังนะครับเป็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับ ซึ่งเป็นการก่อสร้างตามระบบ ผนัง อี พี ดี โฟม จากบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับ บริษัท Service Terrace Construction นั้นรับออกแบบพร้อมก่อสร้างครบวงจรนะครับ ข้างบนนี้ก็กำลังทาสีกันนะครับ เป็นทีมงานของ Service Terrace Construction เรานั่นเองนะครับ ในการฉาบบางทาสีนะครับ ท่านที่สนใจสร้างบ้านก็สามารถติดต่อได้ที่ บริษัท Service Terrace Construction นะครับ สร้างบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์ทุกหลังนั้นทีมงานเรามีการควบคุมการก่อสร้างอยู่ที่หน้างานหลังนี้ก็เป็นการควบคุมโดย สันแช่มชื่นนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่คณากรแจ้งสว่างนะครับ บริษัท Service Terrace Construction ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง สี่ สี่ นะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ